น่าเสียดายนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาหลุดเพียงแค่ทีมเดียวเพียงเท่านั้นคือสกอร์สูง AC มิลานแต่ก็ไม่เสียหายครับเพราะอีก 2 ทีมยังมากันครบไม่ว่าจะเป็นลีดยูไนเต็ดหรือตัวการันตีจัดเน้นจัดหนักอย่างทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับใครได้ติดตามกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างที่บอกไว้ถ้าเกิดไม่มากพอสามารถ @JD25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนอยู่แล้วจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรายการชุดบอลสดหรือเป็นรายการตัวเน้นและยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มและสำหรับในค่ำคืนนี้เรามาลุยกันต่อแล้วกันสำหรับคืนวันอาทิตย์ผมเองก็คัดสรรมาเหมือนเดิม 3 คู่หลักๆวันนี้จะเป็นรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไว้ด้วยแล้วกันและคู่แรกสำหรับในค่ำคืนนี้ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับนับตั้งแต่ปี 2022 มานะครับเวสต์แฮมเองเนี่ยก็ไม่เคยเอาชนะทางด้านของลิเวอร์พูลได้เลยเวสต์แฮมนะครับผลงานรวมเนี่ยถือว่ายังไม่ดีสักเท่าไหร่ 12 นัดในลีกที่ผ่านมานะครับชนะ 3 เกมเสมอ 2 หลุดแพ้ไปถึง 7 เกมได้ 15 เสียไป 25 ประตูเกมในบ้านจากสถิตินะครับยังออกมาไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันแต่ถ้าเราดูจากสถิติล่าสุดครับช่วงหลังมานี้มีกระเตื้องขึ้นมาบ้างส่วนลิเวอร์พูลนะครับแพ้มา 3 นัดติดๆแล้วเหมือนกันในทุกรายการนะครับผลงานเนี่ยดู drop ไปเยอะพอสมควร 12 นัดในลีกนะครับชนะ 6 แพ้ 6 ได้ 18 เสีย 20 ประตู และแน่นอนครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามองเรื่องฟอร์มผมว่าแทบไม่ต่างกันเลยเพราะออกมาไม่ดีทั้งคู่แต่ถ้าเรามองจากกระแสหรือสถิติ head to head ก็ต้องยกให้ทางด้านของลิเวอร์พูลแต่วันนี้ครับต้องบอกว่าตัดสินใจลำบากไม่ขอมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วกันสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้คือให้เลือกมองสกอร์สูงไว้จะอุ่นใจกว่าผมเชื่อว่าซัดกันยับอย่างแน่นอนสำหรับคู่ที่2นะครับแอสตันวิลล่าพบเจอกับวูฟแฮมตันเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีเหมือนกันพบเจอกันมาสำหรับคู่นี้ส่งบอลบ้านใครบ้านมันเลยแอสตันวิลล่าเองครับผลงานตอนนี้ต้องบอกว่าดูดีนะ10 นัดในทุกรายการเนี่ยแพ้ 2 ชนะ 8 เกมเกมในบ้านดูดีมากๆ 7 นัดหลังสุดที่ลงเล่นเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยได้ 15 เสีย 11 จาก 12 นัดในลีกส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันชั่วโมงนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มออกทะเลไปเลย 10 นัดในทุกรายการครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 2 หลุดแพ้ไปถึง 7 เกมเกมเยือนก็ยังดูย่ำแย่อยู่ตอนนี้ก็อยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยนะครับได้ 7 เสีย 27 จาก 12 นัดในลีกสำหรับคู่นี้ครับเรามองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันเรามองเรื่องกระแสหรือเรามองเรื่องความได้เปรียบแล้วก็สถิติ head to head ก็ไม่ต้องคิดกันมากในบ้านให้เลือกแอสตันวิลล่าอย่างไงก็อุ่นใจชนะแน่ครับไปตามหาคำที่ 2 กันได้เลย และคู่สุดท้ายครับสำหรับในค่ำคืนนี้เป็นเชลซีพบเจอกับอาร์เซนอลบิ๊กแมตช์นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งเจอกันมาของคู่นี้ครับในระยะหลังๆเนี่ยจะเป็นอาร์เซนอลที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าเชลซีตอนนี้ครับผลงานถือว่าไม่ธรรมดา 10 นัดในทุกรายการเนี่ยชนะ 8 เสมอ 1 หลุดแพ้ไป 1 เกมครับเกมในบ้านมักจะเล่นกันดีอยู่แล้วตอนนี้อยู่อันดับ 2 นะครับได้ 23 เสียไป 11 จาก 12 นัดในลีกส่วนทางด้านของอาร์เซนอลก็ดุอยู่พอสมควรเลย 10 นัดในทุกรายการครับพวกเขาเล่นไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอ 1 ชนะได้ถึง 9 เกมตามทรงทีมอันดับ 1 ในตอนนี้เกมเยือนก็ออกมาดีเช่นกันได้ 24 นะครับเสียไป 6 จาก 12 นัดในลีกและแน่นอนครับสำหรับวันนี้ถ้าเรามองเรื่องฟอร์มผมมองว่าดีทั้งคู่แต่ถ้าเทียบกันจริงๆก็ยังมองว่าทางด้านของอาร์เซนอลอาจจะดูดีกว่านิดนึงและกระแสวันนี้ครับยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลเต็มๆถามว่าเป็นกระแสน่าสนใจไหมส่วนตัวผมยังมองว่าไม่ครับเพราะเชลซีตอนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับให้เลือกมองเชลซีในบ้านอย่างไงก็อุ่นใจอย่างน้อยๆไม่แพ้แน่ครับอาร์เซนอลเนี่ยจะชนะเชลซีได้ก็ตอนที่เชลซีฟอร์ม drop นะครับตอนนี้ฟอร์มมันดีด้วยกันทั้งคู่ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่แพ้รอชมผลงานเลยและ 3 คู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้มีให้เลือกมองสกอร์สูงลิเวอร์พูลครับแอสตันวิลล่าตามด้วยเชลซีนะครับ3ทีมนี้ครับการันตีจัดเน้นจัดหนักที่ทางด้านของเชลซีได้เลยอุ่นใจอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดไม่มากพอก็ @jd25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้อย่างที่บอกเลยครับจัดหนักจัดเต็มให้กันอยู่แล้วก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ